สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ต่อไปผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน ถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับวันนี้ วันพุธที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคู่แรกก็จะเป็นทางด้านเจริญพรใต้คู้บอนพบกับทางด้านยอดธนพล ธนพลรีสอร์ทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นขุนศึกเอิร์ธออกขวัญเมืองพบกับทางด้าน เทพมังกร ทีเอ็มเอ อะคาเดมี่นะครับพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ คู่ที่สามจะเป็นศิริโชค สอสมหมาย พบกับทางด้านบินเหลี่ยมธนวัฒน์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ และคู่เอกของรายการรอบแรกนี้ก็จะเป็นเพชรเอกเกียรติจำรูน พบกับท่านเพชรสุพรรณปอประจันศรี พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับนี่คือ คู่มวยในวันนี้ต่อไปมาดูน้ำหนักแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอท พี เค สองสี่ ไลน์พักยกระบบอัตโนมัติ สิ่งดีที่ผมแนะนำฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย ที่ตรงนี้นะครับราคาเรทเปิดมาก่อนมันชกสองวันสามวัน ราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาเรทก่อนมวยชกราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมดบริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เราอยากรู้อยากดูอยากเห็น ไปดูด้วยตนเองได้นะครับไม่มีใครหลอกเราได้ แล้วก็ที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบางทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัว เราได้นะครับ อพรมมวยเด็ดผลงานการันตีชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แผลนับน็อกหน้าตู้เล่นได้ แผลนับน็อกท้าทั่วโลก นะครับวัดได้เลยนะครับ ผมให้มวยนับน็อกไป ใครคิดว่าแน่วัดกันได้เลยนะครับแผลนับน็อกท้าทั่วโลกคู่แรกนะครับมวยรักมวยชอบผม เจริญพรได้ใหญ่ หนักแรงอาวุธคมหน้าเสือดีวันนี้ คู่ชกจะทนได้กี่ยกมาจับตาดูกัน มาจับตาดูกันนะครับผมมองว่าลุ้นได้ถึงนับน็อกดีกว่าครบวงจร วันนี้ไม่มีรังผึ้งไม่มีรังแตนนครไผ่ ชนะได้ถึงนับน็อก เป็นทีเด็ดในรายการครับเจริญพรใต้คู่บอล คู่ที่สองครับขุนศึกเอิร์ธหรือเจ้าเวียตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งรุนแรงทุกลูกเจอเทพมังกรเทพมังกรตัวนี้ก็ประเภทนับน็อก คู่นี้ใกล้เคียงกันมาก ต้นต้นอันตรายเพราะว่าเทพมังกรอาวุธคมหนักแรง ส่วนตัวผมนั้นอยากให้ลงทุนลองไปที่ ขุนศึกเอิร์ธ คู่นี้มีโอกาสนับน็อกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คู่แรกผมมองว่านับน็อก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คู่ที่สองนี้มีโอกาสนับน็อกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวผมให้ดูสักสองยกไม่ล่วงไม่หล่น รองไปที่ขุนศึกเอิร์ธ อขวัญเมืองวันนี้น่าลงทุนรองครับ คู่ที่สามครับศิริโชคสพงษ์อมรศิริโชคสสมัย วันนี้เจอกับบินเหลี่ยมธนวัฒน์ศิริโชคในเข่าแหลมแทงเจ็บกระดูกดีร่างกายดีส่วนบินนี่หนักแรงอาวุธคม เรทเปิดมาศิริโชคเป็นต่อ สิบเอ็ด แปด รองเป็นทีเด็ดครับ บินตัวนี้หนักแรงคมมากลุ้นได้ถึงนับน็อก คู่นี้มีโอกาสนับน็อกถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สามคู่แล้วนะครับคู่หนึ่งคู่สองคู่สาม ลุ้นนับน็อกได้ทั้งสามคู่หน้าตู้แผลมีนับไม่น็อกเล่นได้เลยนะครับ ราคาเสมอก็ต้องเล่น ผมชอบไปที่บินเหลี่ยมธนวัฒน์น่าลงทุนรองมากนะครับปิดท้ายรายการโดยเพชรเอกเขตชำรุนวันนี้เจอกับเพชรสุพรรณ เพชรเอกเข่าในแข็งแกร่งกระดูกเป็นรองเพชรสุพรรณนี่ หนักแรงทุกลูกแข้งเนียน แต่ว่าร่าง ร่างกายไม่ค่อยดีวันนี้ลดเยอะด้วย แต่ผมก็ยังชอบไปที่เพชรสุพรรณ น่าลงทุนรองวางเกมวางแผนกันชกก็ดีน่าลงทุนรองมากครับมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วย สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้สามคู่แรกลุ้นนับนอกถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เจริญพรใต้คูบอล ดีกว่าครบวงจรคู่ที่สองรองไปที่ขุนศึกเอิร์ธ เหนียวแน่นกว่า คู่ที่สามรองไปที่บิลเลียมธนวัฒน์รองเป็นที่เด็ด และคู่เอกรายการวันนี้ชอบไปที่เพชรสุพรรณ พอประจันศรีกระดูกดีกว่า ลดน้ำหนักเยอะเมื่อเช้าวางเกมกันวางแผนดีๆน่าจะเบียดผ่านท้ายๆ ที่เด็ดต่อวันนี้ไปที่เจริญพรใต้คูบอล ที่เด็ดรองวันนี้ไปที่บินเหลี่ยมธนวัฒน์ขอบคุณสำหรับความใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ